เขาคิดและรู้สึกไงกับคุณคะ ตอนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณสองคน น่าจะจบกันไปแล้วนะคะ มี มีไพ่บอกว่าคุณสองคนน่าจะห่างกันด้วย บางคู่บางเคสอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน เป็นคนที่มีระยะทางค่ะ เป็น long distance อาจจะใครบางคนอาจจะคบอยู่กับคนต่างชาติ ต่างที่ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม หรือมีอายุที่ห่างกันนะคะ แต่ตอนเนี้ยเขาคนนั้นเนี่ยยังไม่อยากเลิกรากับคุณนะคะ เขารู้ว่าความสัมพันธ์น่ะมันมีอุปสรรค มันไปกันได้ยาก อาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกันบ้าง ขัดใจกันบ้าง หรือมีสถานะที่ไม่ชัดเจน แต่เขาคนนั้นน่ะไม่เคยที่จะอยากเลิกรากับคุณเลยนะคะ หากคุณมีพลังงานของ Masculine หรือเป็นพลังงานฝ่ายชาย คุณอยากจะวนกลับไปคืนดีกับเธอ คุณยังรักเธออยู่ คุณยังมองว่าเธอเป็นคนที่มีค่า มีคุณค่าต่อใจ เธอช่างมีจิตใจที่งดงาม น่าทะนุถนอม น่ารัก น่าใคร่ น่าอยู่ใกล้ คุณคิดถึงเธอตลอดเวลา ยิ่งกลางค่ำกลางคืน คุณยิ่ง คุณทั้งคู่เลยค่ะ ยิ่งมีความรู้สึกโหยหาและคิดถึงกัน หากคุณเป็นหญิงหรือเป็นพลังงานฝั่ง Feminine ให้คุณรู้ไว้เถอะค่ะว่าเขาคนนั้นเนี่ยพยายามจะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อจะได้กลับมาคืนดีกับคุณ เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แม้ว่ามันจะยากแค่ไหน มันจะอยู่ไกลกันแค่ไหน หรือมีปัญหาใดๆเข้ามา เขากำลังพยายามอยู่นะคะ ให้คุณรู้ไว้เถอะว่าเขาก็รักคุณ คุณทั้งสองคนน่ะมี soul connection ถึงกัน คุณทั้งสองคนต่างรับรู้ได้ถึงพลังงานของกันและกัน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังเศร้าเหงาหรือคิดถึง คุณก็จะรับรู้ได้ทันที ความรักของคุณตอนเนี้ยมันนิ่ง มันเงียบ หรือมีการบล็อกกันไป แต่ใจของคุณทั้งคู่อะไม่เคยบล็อกกันเลยนะคะ เขายังรักคุณอยู่ หากคุณเป็นฝั่ง Feminine นะคะ หรือมีพลังงานฝ่ายหญิงให้รู้เถอะว่าความรักของคุณมีค่าต่อใจเขาเหลือเกิน คุณ คุณคือหญิงเดียวในดวงใจเขา ที่เขาปรารถนาจะได้กลับมาครองคู่ เขาคิดถึงคุณหนักมาก แต่ตอนนี้เขากำลังต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตเขาเยอะเหลือเกิน ทั้งเรื่องงาน หรือเรื่องอื่นๆที่เขาต้องสู้กับศึกรอบด้านเลย แต่ใจเขาคิดว่ายังไงเขาต้องกลับมาคืนดีกับคุณให้ได้ เพราะคุณเป็นคนของใจ มีค่าต่อจิตใจเขามากเลย ขอให้น้อมรับพลังงานบวกๆนี้ไปนะคะทุกคน